ประวัติความเป็นมาของเสื่อกก มรดกอันล้ำค่าในท้องถิ่น ภูมิปัญญาสรรสร้างผลงานศิลป์ บนแผ่นดินฮ่องแฮ่สืบทอดมา จากต้นกกทอเส้นลายกลายเป็นเสื่อ ช่วยจุนเจือสร้างรายได้ดีหนักหนา กกที่เหลือจากเก็บเกี่ยวตามคันนา เรานำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ กราบเรียนท่านประธานและคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านฮ่องแฮ่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม
โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านฮ่องแฮ่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งชาวบ้านจะปลูกนากกเป็นอาชีพหลัก แล้วนำกกมาทอเป็นเสื่อเพื่อใช้และจำหน่าย และจะมีเส้นกกที่ไม่ได้ขนาดเราจึงนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
เพื่อลดการเผาและเพิ่มมูลค่ากับเส้นกกค่ะ
และผลิตภัณฑ์ของพวกเรามีดังต่อไปนี้ค่ะ
ตุงมงคลเงินทองแบบแขวนประดับ ตุงมงคลเงินทองแบบตั้งโต๊ะ ที่ใส่แก้วเยติ ชุดรองจานรองแก้ว โคมไฟ ฉากบังตาและม่านบังแดดค่ะ
พวงกุญแจ กำไลข้อมือ แจกัน กระเป๋า ที่ใส่กระดาษทิชชู่ และดอกไม้ช่อแก้วค่ะ
กระป๋องอเนกประสงค์ กระปุกใส่ของ ที่ใส่เครื่องปรุง ที่ใส่ไม้จิ้มฟัน ตะกร้า และสุดท้ายพวงหรีดค่ะ
พวกเราได้นำเสนอครบถ้วนแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ